ยินดีต้อนรับท่านสมาชิกแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคุมะ วันนี้อยู่กับมายุคนดีคนเดิมเช่นเคย สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะคุมะ ถึงวันนี้จะไม่ใช่วันสงกรานต์แล้วก็ตาม ทำไมมายุจะเล่นน้ำวันอื่นที่ไม่ใช่วันสงกรานต์ไม่ได้เหรอ ที่วันลอยกระทงยังลอยวันสงกรานต์ได้เลย แล้วจะเล่นน้ำวันแรงงานไม่ได้หรือไงคุมะ ขอบคุณคุณโป้ที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะคุมะ วันนี้มายุก็มาไล่ดึกอีกเช่นเคย สงกรานต์นี้เบื่อแล้วโควิด อยากเจอโคโยตี้มากกว่า ถ้าจะลอยดอกเสื้ออะไรดอกก็ไม่จำเป็น ไปสาดน้ำใครไม่ได้หรอกเป็นคนไม่ใช่ขัน ไปสาดน้ำไหมไม่สำคัญปัจจุบันไม่ติดโควิดเป็นพอ สาดน้ำมันเชยสาดตังมาเลยดีกว่าคุมะ ขอบคุณคุณโอโทนิกสำหรับ donate อาริกาโต สงกรานต์ไม่ได้เล่นมาเล่นกับมายุแทน นี่เก่ายังไม่ได้ใช้ นี่ใหม่มาอีกแล้วคุมะ คำคมตัวนาคไม่มีแล้วเมื่อไหร่จะมีนายกใหม่ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำขาวดำอยู่ที่ทาครีม ไปสาปีนี้ไม่ได้โดนน้ำไม่เป็นไร ขอแค่โดนใจเธอก็พอ ช่วงนี้อากาศมันร้อนอดทนนิดนึงนะคุมะ สิ้นเดือนบิลค่าไฟมาเดี๋ยวก็หนาว ขอบคุณคุณโบสำหรับเงิน donate ด้วยนะคุมะ โอน TrueWallet แล้วโดนหักพร้อมเพย์รับเต็ม สาดน้ำใส่คนในรถไม่เปียกฉันใด ฉันรักใส่คนที่ไม่มีใจเขาก็ไม่รู้สึกฉันนั้นคุมะ สำหรับรอบ10 บาทเวลาก็จะหมดแล้วนะคุมะ ขอบคุณคุณไอสำหรับค่าต่อเวลา10 บาทด้วยนะคุมะ เริ่มกลับมาร้อนเหมือนเดิมแล้วไม่ใช่อากาศนั่งเงิน โลกร้อนก็พอรู้ แต่โลกจะรู้ไหมว่ามายุก็ร้อนเหมือนกัน ร้อนขนาดนี้ตกนรกไปก็ไม่ตื่นเต้นแล้วคุมะ ขอบคุณคุณยูคาริสำหรับเงิน donate ด้วยนะคุมะ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในไทย ถ้าถามว่าร้อนไหมตอบเลยว่าไม่ มีวันนี้ได้เพราะผ่านเมื่อวานมาแล้ว ความพยายามที่ไหนมายุก็ไม่รู้เหมือนกัน ชีวิตไม่แน่นอนถ้ามีหมอนจะนอนแน่สำหรับเวลาในวันนี้หมดลงแล้วคุมะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าโยโรชิกุโอเนไกชิคุมะ เรื่องมีอยู่ว่ามายุทำคอนเทนต์สอน donate TipMe ในไลฟ์ตัวเอง แต่พอดีว่ามายุทำ TipMe หลุดคุมะ มันก็ไม่ได้เชิงว่าหลุดหรอก ก่อนหน้านี้มายุไปไลฟ์ที่ในช่องสำรองมา3วันคุมะ มายุจะรู้ว่าถ้ามายุไม่พูดไม่บอกท่านผู้ชม ไม่ได้เชิญชวนให้ donate ท่านผู้ชมจะ donate ให้มายุไหมคุมะ คอนเทนต์ทดสอบสังคม แต่โดนสังคมสู้กลับ พอวันที่มายุมาไลฟ์ในช่องหลักมายุก็ไม่ได้ใส่ลิงก์ donate คุมะ แล้วมายุก็จะมาเฉลยว่าคนจริงเขาไม่พูดมากคุมะ ใช่มายุเจอคนจริง ท่านผู้ชมเขากด favorite ไว้ แล้วก็มา donate มายุในช่องหลัก ตอนที่มายุไลฟ์อยู่ เลยเกิดอาการต่อเวลาขึ้นมาคุมะ ในคลิปครบรอบ1ปี 3 ชั่วโมงมายุหันเหลือ1ชั่วโมงคุมะ เนื่องจากเนื้อหาส่วนที่เหลือมัน deep dark fantasy เกินไปกลัวท่านผู้ชมรับไม่ได้คุมะ ท่านผู้ชมเขาอุตส่าห์ donate ให้มายุตัดทิ้งก็เสียน้ำใจแย่ เลยทำเป็นคอนเทนต์นี้ขึ้นมาคุมะ เพื่อขอบคุณที่ donate มาให้มายุในวันนั้นสำหรับท่านผู้ชมที่คิดว่าเสียดายจังวันนั้นน่าจะอยู่ มายุก็หนีมาไลฟ์ตอน5 ทุ่มแล้ว จะได้ไม่มีท่านผู้ชมเข้ามากดเข้ามาดู ไม่อยากให้ดูกันเยอะคุมะ ขนาดพื้นหลัง background มายุเขียนคำเตือนคลิปเอา ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาฟังแบบสุดๆ บอกแล้วมายุเป็นคนประหลาดคุมะ ปกติใครๆเขาก็อยากให้คนมาดูไลฟ์กันเยอะๆ อยากให้คนมา donate เยอะๆ นี่อะไรปิดหนีทำในสิ่งที่คนปกติเขาไม่ทำกัน นี่แหละมายุคุมะ แล้ว TipMe หลุดไปแค่3 นาที ท่านผู้ชมคิดว่าใน3 นาทีนี้ ท่านผู้ชมจะคลิกลิงก์แล้วมากด donate มายุ มายุคิดว่าไม่น่าจะมีใคร donate มาให้มายุแล้วนะคุมะ แต่มายุเดินเจอคนจริงเข้าให้กันแล้ว เอาซะไปต่อไม่เป็นเลยคุมะ จะทำคอนเทนต์แต่โดนคอนเทนต์สู้กลับ
อย่าสาดน้ำได้ไหม ช่วยเห็นใจกันบ้ ง คอยช่วยหลีกทางคนกำลังลอยกระทง อย่าให้เทียนเปียกน้ำ เดี๋ยวผลบุญไม่ส่ง ผมจะลอยกระทงในวันสงกรานต์